ตู ตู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  ตู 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 ตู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  ตูตูตูเอาล่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนกันใน Minecraft Pixelmon Horizon นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon กันอีกแน่นอนนะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับอย่างหนึ่งเลยเราจะเริ่มต้นมาโดยที่ไม่มีโปเกมอนเริ่มต้นที่แบบว่า gen แต่ละ gen น่ะเข้าใจปะ gen 1 gen 2 gen 3 gen 4 gen 5 gen 6ถึง gen 8อ่ะจะไม่มีนะครับผมแต่จะมีโปเกมอนที่เป็น มินิริว โซโลอาอย่างนี้ก็ได้นะผมเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูนะครับผมนะเพราะว่าแอดมินเขาส่งมาอยู่เพราะว่าคือแบบ ผมแบบโอ้โหเฮ้ยเขาให้ตัวขนาดนี้เลยเหรอแบบมีมินิริวมีอะไรบ้างอ่ะมีมินิริวมีเบลดัมอย่างเงี้ยมีกาเบียสอย่างเงี้ยโอ้โห จังโบโอ บากอนอย่างเงี้ยกบอย่างเงี้ย โอ้โหคือแบบแต่ละตัวมีโยกิราสด้วยนะครับผมนะโอ้คือแต่ละตัวนี่คือแบบโอ้โห my god มหัศจรรย์มากคือแบบแจกอย่างนี้เลยเหรอฮะเข้าเกมมาก็ได้แล้วอ่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆโอเคมานะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมนะเรามาที่ spawn ตรงนี้ใช่ไหมครับนะตรงนี้นะครับผมจะเป็น spawn นะครับผมแล้วเราก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็เดินมาตรงนี้นะผมแค่เดินผ่านมันก็จะให้ของเราหรือไม่ก็ คลิกขวากับมันนะผมมันจะได้ของเรามันจะให้ของเรานะครับมันจะเป็น NPC ให้ของเริ่มต้นน่ะแหละ ซึ่งมันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งแบบไอ้พวกบอลพวกนี้นะครับผมแล้วก็ protect อะไรพวกนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะผมหรืออาหารนั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะทับเมนูได้นะครับผมเมนูมันจะมีระบบ warp ต่างๆนานาเลยนะผมนี่มี warp menu มี reward menu command menu แล้วก็ bug fixer อ๋อ bug map ไม่โหลดโอเค เรา ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ๋อตรงนี้คือเราจะสามารถรับของได้นะผมนะนี่เห็นไหมจะ ไอเทมฟรีรายวันรับได้ทุกยศรับได้ทุก24ชั่วโมงกดรับไปเลยเห็นไหมเราก็จะได้ของมานะผมแล้วก็ อันนี้สำหรับยศของ General นะผมก็สามารถกดรับได้อันนี้ก็ Noble ก็กดรับได้ซึ่งของเราเป็นยศ Legend นะผมกดรับ Legend ไปนะผมซึ่ง ยศอื่นเราไม่สามารถกดรับได้นะจ๊ะโอเคก็สามารถกดรับกันได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะใครที่แบบว่ามียศหรือมีอะไรแต่จริงๆไม่มียศก็สามารถกดรับได้นะครับผมกดรับอันนี้ได้ทุกวันเลยนะครับนะเนี่ยเห็นว่า24ชั่วโมงเห็นไหมถ้าเราแบบว่าอีกวันหนึ่งเรามาออนตอนนี้อีกทีเราก็กดรับได้เลยนะครับผมโอเคไปกันต่อเลยมาที่เมนู warp กันดีกว่าตรงนี้ก็จะเป็น warp เกรด1 2 3 4นะผมซึ่งน่าจะ น่าจะสุ่ม warp นะครับผมนะแล้วก็มี Ultra Beast ด้วยนะครับผมเปิดโลกทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมนะโลกวันปกติไม่เปิดนะครับผมเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์นะครับโอเค แอดมินบอกว่าให้มาที่ shop ลงไปข้างล่างจะมีระบบกล่องสุ่มโปเกมอนโอเคครับผมได้เลย เมนูมัน warp ได้ว่า warp ไปที่ shop อะไรเงี้ยได้ไหม อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ Survival Gate อันนี้ Event Gate อ๋อโอเคนี่ไง Shopping Mall เขาบอกว่าให้ไปข้างล่างใช่ไหมอันนี้เป็น sell เหรอ
Yes.
โอ้
To trade.
อ๋อค่าเงินเขาเป็นเหรียญนะครับผมนะแล้วก็หาของมาขายได้นะครับผมอุ้ยตัวโปเกมไอปูไอ
Yes.
NPC พวกนี้มันขยับได้ด้วยวะโคตรเท่เลย โอ้ my god โอ้นี่เป็นโอ้เดี๋ยวนะโอ้ Super Rod สามารถซื้อได้ด้วยว้าวแล้วก็ กุญแจโปเกมอนสามารถซื้อได้ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นของที่จะเป็น cash นะครับผมนะซึ่งเรามีอยู่5อันเอาไปซื้ออะไรได้เนี่ย5อันเอาไปซื้อบอลได้แล้วก็ไอ้นี่ costume นะครับผมเราเอาไปซื้อ costume ได้เอา rare candy ได้แล้วก็ไอ้พวกนี้ได้โอเคProtection Shop นะครับผมไหนดูซิ อ๋อมันจะมีทั้งเติมนะผมแล้วก็ไม่เติมนะครับนะราคาก็จะเท่าๆกันไม่ มันราคาไม่เท่ากันแน่นอนแหละแต่ขนาด Protect มันเท่ากันนะผมนะ30คูณ30เหมือนกันนะครับโอเคซึ่งราคาก็ 250,000 บาทนะครับผมนะก็หาตังค์กันไปนะครับผมโอเคแล้วตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราขอไปลงเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อน block shop อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายบล็อกนะครับผมโอเคไปเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าตรงนี้ก็จะเป็น โซนกาชานะผมตรงนี้แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวก TM หรือไม่ก็ บอลนะผมแล้วก็ TR แล้วก็ Evo Shop นะผมเป็นพวกของ Evolution นะครับผมนะแล้วก็ของใส่ แล้วก็Potion กับเบอร์รี่นะครับผม แกใครอ่ะ <laughs> แกคือใครเอ้ยเดี๋ยวโอเคเรามาที่โซนสุ่มกล่องกันเลยดีกว่าอีเวนต์โปเกมอนเชสเดี๋ยวนะเรารู้สึกว่าเราจะมีไหม อันนี้เปล่าเอ้ยไม่น่าใช่นะ ใช่ไหมเอ้ยไม่น่าใช่ดิ ไม่ใช่ เราต้องเป็นกุญแจเท่านั้นนะครับผมนี่เห็นไหมnormal premium platinum legend แล้วก็ premium costume โอเค อันนี้ใช่ไหม normal key อ๋อก็จะเป็นอย่างนี้นะผมอุ้ยมีเฮ้ยมันมีแบบว่าไอ้นี่ด้วยว่ะ เฮ้ยมันมีแบบเนี่ยดูดิมีดาวด้วยอ่ะเดี๋ยว เนี่ยมีลูกรักของพ่อกลับมาแล้วเหรอโอ้โห เฮ้ยมันมีแบบ shiny ด้วยนะทุกคนนะดูดิน่าเห็นป่ะเห็นดาวๆป่ะผมว่าน่าจะเป็น shiny แน่เลย ชัวร์ชัวร์อ้าวได้บอลโอเคไม่เป็นไรเราได้บอลมาอ่ะเปิดไปไหนดูสิเอ้ยอะไรม่วงๆอ่ะ อะไรคือม่วงๆอะไร มันคืออะไรอ่ะม่วงๆอ่ะ เฮ้ยเราอยากรู้ว่ามันคืออะไรไอ้ม่วงๆเมื่อกี้ หรือว่ามันจะเป็นตำนานเหรอ เฮ้ยบ้า เฮ้ยบ้าน่ะมันจะมีจริงเหรอตำนานเนี่ยนะ อุ้ยเขาจะใส่ตัวในตำนานมาในกล่องนี้ด้วยเหรอ บ้าบอ มาว่ะเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะโอ้ได้โปเกมอนอีกแล้วฟอกกี้ โอ้ได้กบอ้าวนะแล้วไหนอ่ะ อยู่ในนี่เหรอเอ้า ไม่มีเลยเอ้าแล้วกบเราอ่ะอ้าวตายแล้วกบหาย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมโอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าโปเกมอนล้วนๆเลยนะครับผมนะไอ้เดี๋ยวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยUltra Beast โอ้โหแต่เราได้ shiny มานะผมก็ดีนะครับ โอ้เมื่อกี้มันน่าจะได้ Ultra Beast นะเมื่อกี้อ่ะโหย อย่าบอกนะ โอ้โหอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะได้ Ultra Beast แล้วอุ้ยขอ Ultra Beast สักตัวเถอะว่ะปะอุ้ยไม่ได้ว่ะโอ้โหป้าบม่วง โอ้ลิซาดอนโอ้โหอ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราไปแล้วโอ้โห ดู Ultra Beast มันออก โอ้โห แล้วดูที่เราได้โอ้ my god โอ้แล้วดู Ultra Beast โอ้โหเยอะอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลย โอ้ม่วงเอ้ยม่วงอะไรอ่ะฮะ ฮะ ฮะ โอ้โห ไอ้เนี่ยนะ โอ้ตายแล้วลูกเอ๋ยทำไมได้ตัวนี้มาล่ะ อันไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเราขอไป บอกระบบให้หมดก่อนแล้วกันนะผมนะ5ระบบกล่องสุ่มแฟชั่นนะผมเดี๋ยวขอดูกล่องสุ่มแฟชั่นหน่อยซิอยู่ไหนวะ กล่องสุ่มแฟชั่นเดี๋ยวมีคนได้อ๋อ Legendary อ่ะโช Legendary ไง ก็ Legendary อ่ะมันก็ต้องได้อยู่แล้วอ่ะนะแล้ว กล่องสุ่มแฟชั่นอยู่ไหนอ่ะ กล่องสุ่มแฟชั่น กล่องสุ่มแฟชั่นอ๋อมันมีให้เลือกด้วยนี่หนาเนี่ย มีโฮลูเกียโฮโอมีเลชิลัมเซคอมน่าจะมีไอพวก คิวเลมด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสได้ อาซิอุสนะครับผมแล้วตรงนี้ก็อีเวนต์แล้ว แฟชั่นนะอยู่ชั้นล่างอ๋อโอเคครับผมชั้นล่างอีกชั้นล่าง นี่ไงอันนี้เป็น normal โอเคCostume Master แลกไอเทมแฟชั่นฮะ อะไรกันล่ะนี่ คืออะไรอ่ะไม่มี Facebook ด้วย <laughs> คืออะไรอ่ะไม่มี Facebook ด้วยอ่ะอาจจะแบบว่าให้ contact ไป ถามก็ได้นะผมนะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ย่อยชุดแฟชั่นเหรอเฮ้อ มันยังไงวะ ย่อยชุดแฟชั่นหรือเราสามารถกดได้เลย ไม่ใช่นี่ เอ๊ะเรากดต้องกดไปกดตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง เจอแล้วโอเคแล้วเปิดได้เลยเหรอเอ้าไม่ใช่นี่ เอ้าเราต้องใช้อันไหนอะพรีเมียม อันนี้เหรอ นี่ไงชิป premium costume โอเคเจอแล้วเอ้าแล้วเดี๋ยวนะ ก็พรีเมียมนี่นะ อ๋อนี่มาแล้ว มาแล้ว costume เฮ้ย โอ้โหได้ชุดฟ้าอะไรเนี่ยได้ขวานโอ้โห แล้วสีทองคืออะไรอ่ะ สีทองคือเสื้อเหรอ สีทองคือชุดใช่ไหม ชุดแหละมั้งอะไรเนี่ยได้อะไรไม่รู้ เปิดไปก่อนไม่รู้ขอเปิดสัก5อันนะทุกคนนะขอเปิดสัก5อันแล้วดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างโอ้โห ได้แต่สีเขียวอะไรกันครับเนี่ยแต่สีเหลืองออกมาเยอะบ่อยเยอะมากเลยนะดูดิดูดิดูดิ ออกมาอย่างเยอะเลยแต่เราได้สีเขียวสีเขียวเนี่ยอุ้ยแต่ สวยนะ สวยอยู่นะ ไหนขอใส่ดิปั๊บปั๊บอ๋อเฮ้ยเซ็ตเลยเฮ้ยเป็นเซ็ตเลย เป็นเซ็ตเลยครับผมเป็นเซ็ตโอ้ my god อ๋อนี่ไงมันเป็นเซตแบบนี้ถ้าเป็น legendary หรือเปล่าแบบว่าเป็นสีทองอะไรเงี้ยมันจะเป็นเซตอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะผมเนี่ยมีหลายเซตมากเลยนะเนี่ยเปิดได้นะผมนะเปิดได้หมดเลย ทอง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 เฮ้ยทองว่ะโอ้เอาว่ะ ได้ทองว่ะโอ้ my god เอาว่ะได้ทองว่ะโอ้แต่มันเป็นของอันนี้อ่ะ โอ้แต่อันนี้ก็สวยอยู่นะ ก็สวยอยู่นะอุ้ยแต่อันนี้สวยกว่าดูดิสีดำโอ้ อุ้ยเนคอสมากับดาร์กไลท์โอ้โหชุดดาร์กไลท์กับเนคอสมาอ้าว coming soon โธ่ยังไม่ได้เปิดเลย โอ้ยังเซ็งเลยมันต้องมาแล้วว่ะเอ้ยสูตรแบบนี้เอาไปใช้ได้นะฮะทุกคนนะมาว่ะมาว่ะมาว่ะบอกแล้วสูตรนี้ใช้ได้ อุ้ยสูตรนี้ใช้ได้ทุกคนเอาไปใช้กันนะทุกคนนะ เอาไปใช้กันได้นะครับผมทุกคน สูตรนี้ใช้ได้บอกเลยสูตรนี้ใช้ได้ว่ะเอาว่ะสูตรนี้ใช้ได้ใช้ได้เอาอันนี้ออกไม่เอา เฮ้ยนี่อย่างเท่โอเคครับผมนี่เป็นไงอุ้ยสูตรนี้ใช้ได้แต่ขออีกรอบนึง <laughs> ผมว่ามันต้องมาว่ะสูตรนี้มันใช้ได้จริงๆนะ สูตรนี้มันใช้ได้เนี่ยม่วงเห็นป่ะได้ม่วงมาได้คาถา คาถาอันนี้ใส่ เพื่ออะไร มีอะไรวะ มีอะไรเพิ่มมันไม่รู้แฮะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไปกันต่อดีกว่าครับผม6จุดแรก item นะผมก็จะมีจุดแรกไปประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็7นะครับผมมียิมด้วยนะครับผม ไอเจ้ายิมอันเนี้ยมันได้จากการชนะยิมนะครับผมแล้วก็ผ่านด่านนะครับผมแล้วเอามาแลกซึ่ง ยิมเอามาแลกตรงไหนวะในถามแอดมิน ยิม แลกตรงไหนเหรอครับ ถามก่อนแอดมินอยู่ปะวะแอดมินอยู่แหละหรือเปล่าวะ หรือไม่อยู่ หรืออยู่หรือไม่อยู่ อยู่ไหม หรือเขาออกไปแล้วอย่าบอกนะว่าแอดมินออกไปแล้วไม่นะโอ้แต่เราก็มาอัดคลิปช้าเกินไปแหละตั้ง5 ทุ่มแล้ว อุ้ย5 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้วโอเคก็อันนี้ก็ อย่างที่บอกไปนะผมได้จากการชนะยิมนะผมยิมจะอยู่ที่เกาะ spawn แต่ละเกาะนะผมเนี่ยตามเกาะอย่างนี้นะผมเห็นไหมเป็นเกาะอย่างนี้เลยนี่แล้วมันก็จะแยกออกมาตรงนี้ก็จะเป็นยิมใช่ไหม ใช่ป่าวะน่าจะใช่แหละเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าจะเป็นแต่ละเกาะนี่ไง Horizon Arena อันนี้ลานประลองนี่หว่าอันนี้ลานประลองโปเกมอน อ๋อหูย map เขาใหญ่นะเนี่ย map เขาใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห โอ้ตายแล้วอย่างนี้เดินหมดเหรอ <laughs> อย่างนี้จะเดินไหวอ่ะเนี่ยอ่ะโอ้โห ใหญ่มาก ไหนอ่ะยิมอ่ะแต่น่าจะอยู่ตามเกาะเนี่ยแหละครับนะทุกคนนะก็ลองไปหาดูกันละกันโอ้มีคนได้อาร์ซิอุสด้วยเฮ้ยเดี๋ยวอาร์ซิอุสได้แล้วเหรออ๋อไม่ใช่ โอ้โหตกใจหมดเลยนะว่ามีอาร์ซิอุสโอเคไปที่8นะผม8 summon boss นะผมสามารถใช้เงินในเกมเพื่อเรียกบอสโปเกมอนออกมาได้เฮ้ย ว้าว โอ้สามารถ summon บอสออกมาได้ด้วย ต่อไปนะผม9นะครับโลก Ultra Beast เข้าได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์อันนี้บอกไปแล้วเนาะ นะผมอันนี้บอกไปแล้วโอเคHorizon Event Gate อ๋ออันนี้ประตูวาร์ปไม่เป็นไรเราสามารถทับเมนูได้10นะผมสามารถซื้อขายโปเกมอน item เป็นเงินจริง ว้าวหุยขายโปเกมอน item เป็นเงินจริงๆในเกมได้ด้วย oh my god นี่มันธุรกิจใหม่ โอ้ ธุรกิจใหม่วะ <laughs> เฮ้ยหรือว่าเราเอาของที่ได้จากแอดมินเอาไปขายดีไหม เนี่ยอย่าง Legendary อย่างเงี้ยเอาไปขายแบบราคาดีๆ มันต้องมีคนซื้อบ้างแหละ เชื่อดีมันต้องมีคนซื้อแหละพี่ว่ามันต้องมีคนซื้อว่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> แอดมินเขาให้มาเราอาจจะ แบบว่าแป๊บๆไป ขายเทพครับผมราคาเท่านี้เท่านี้อ๋อนี่ไง summon boss อ๋อนี่นะครับผมนี่ที่ summon boss ซึ่ง อยู่ไหนวะอ๋อนี่เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มัน อ๋อ โอ้โห summon soul 1อันซึ่งเราไม่มีนะครับผมนะเราไม่มี summon soul นะเราไม่มี summon soul ในการอัญเชิญนะครับผมอ๋อสารอาร์เซอุสกลายเป็น summon boss เพื่อสู้นะครับผม โอ้ยใช้ได้ใช้ได้โอเคไป warp กันต่อไหน warp หันไปทางนี้ดีกว่า นี่ มี level zone นะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็น EV นะครับผมแล้วก็เป็นที่เก็บเลเวลแบบคนนะครับผมนะเป็นคนนะครับผมไม่ต้องไปนั่งไล่สู้ไล่อะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมให้วุ่นวายแล้วก็มีที่เก็บ EV ด้วยพร้อมเลยนะครับผมโอเคไปกันต่อ Quest Zone น่าจะยังไม่มีหรือเปล่าใช่ไหมเอ้ยมีแล้วนี่ไงมีแล้วนี่ไง Pickaxe Master โอ้สามารถทับอัปเกรด Pickaxe ได้โอ้ อ๋ออย่าบอกแต่ว่าไอ้พวกแร่พวกอะไรคือหาในดันเหรอน่าจะใช่นะครับผมนะน่าจะหาในดันนะครับทุกคนนะ น่าจะหาในดันนะครับเนี่ยตามดันพวกเนี้ย น่าจะใช่แหละผมว่าชัวร์ผมว่าใช่วะผมว่าใช่ ไอ้พวกไอ้คาเฟลี่อะไรเนี่ยพวกนี้แหละผมว่าใช่วะโอเคไปกันต่อดีกว่าHorizon Apple ไออันนี้ไปแล้วโอเคมาเราไปสุ่มเทพกันดีกว่าครับผมจังหวะนี้เอาล่ะเราได้เวลาไปสุ่มเทพแล้วเดี๋ยวทำไงวะ นี่โอเค อันนี้มัน costume นี่ เดี๋ยวมันต้องมานี่ อาล่ะแพตตินัมไหนขอลองหน่อยสิแพตตินัมเหรอเอ้ยอันนี้โอเค เอา อันนี้ไป shiny ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะทุกคนนะ อุ้ยอ๋อโอ้ได้บาร์ก้อน shiny มา มันต้องมาวะมันต้องมาวะมันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้วเพื่อน โอ้ ไม่นะสูตรของเรามันหายเอ้ยอุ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 ้ยเฮ้ยมาบอกแล้วว่าสูตรของเรามันได้ นี่มาแล้วมาแน่นอนมา บอกแล้วสูตรนี้เอาไปใช้นะทุกคนนะ มากด E รัวๆโอ้ไม่ได้แล้วอันเนี้ย โอ้โหสูตรของเรามันมาว่ะโอ้เทพ2ตัวเลยอ่ะทุกคนเป็นไงโอ้สูตรเรามันมาทุกคนบอกแล้วสูตรเราสุดยอดว่ะสูตรเราเฮ้ยสูตรเราสุดยอดมากมา โอ้โหสีแดงแค่นิดเดียวเองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเจ้าพระเจ้าโอ้สีกาดโอ้โหแล้วอีกนิดเดียวคือสีแดง มันต้องใช้สูตร <laughs> มันต้องใช้สูตรว่ะโอ้แต่ไม่ได้ว่ะสูตรคราวนี้เราไม่ได้อ่ะโอ้อะไรวะ สูตรมา สูตรอีก สูตรเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเองโอ้หมดแล้วเอ้ยยังมีอีกนี่หว่า <laughs> เปิดอีก มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้วสูตรเรา ไปซะแล้วโฮโอโอเคโฮโอโอเคโอเค สูตรเรามา ไป โฮโอลูเกียครบแล้วเนี่ยโอ้ยครบแล้วโฮโอลูเกีย ครบแล้วครบแล้วโฮโอลูเกีย อาเซอุสไป สูตรเรามาแล้วสูตรเรา มันต้องมาแล้วว่าสูตรเราอะเฮ้ย โอ้ยมันหยุดเร็วเกินมันหยุดเร็วเกินมันหยุดเร็วเกินโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมทุกคน โอ้โหเมื่อกี้โอ้ my god โอ้โหสีแดงแดงเถือดเลยเมื่อกี้ อย่าบอกนะ มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับสูตรเราสูตรเรา สูตรเรา โอ้ตายแล้ว โอ้ได้ซิวเวอรี่โอ้นี่เปิดมาเลยเป็นไงพี่มีสูตรไอ้น้อง <laughs> พี่มีสูตรพี่มีสูตรนะ พี่มีสูตรโจโจ พี่มีสูตรอยู่แล้วพี่มีสูตรผมมีสูตรในการเปิดครับผมมีสูตรในการเปิด โจอยากรู้สูตรเข้ามาดูช่องพี่นะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนพี่มีสูตรเปิดในช่องนะครับอย่าลืมมาดู <laughs> ขายเขาเรียกว่าขาย เขาเรียกว่าขาย <laughs> โอเค อย่าลืมมาดูนะอย่าลืมมาดูนะได้เทได้ ของแรแน่นอน <laughs> timekung gamer เรียบร้อยครับผม <laughs> เราได้แบบโปรโมทช่องไว้ด้วย <laughs> โอเคครับผมเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมพี่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผมนะโอเคเอาเจอกัน EP หน้าครับผมบอกเลยว่าสูตรเราใช้ได้จริงเว้ย สูตรเราเนี่ยใช้ได้จริงๆขนาด costume เรายังใช้ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดอีกสักอันนึงแล้วกัน costume เนี่ยแบบ เผื่อแบบน้องๆไม่เชื่อไงอ่ะ ปั๊บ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 ของทองต้องมาว่ะ ของทองต้องมาว่ะ เห็นไหมโอ้โหเห็นป่ะเห็นป่ะพี่บอกแล้วพี่มีสูตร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  พี่บอกแล้วว่าพี่มีสูตรไอ้น้องเป็นไงเป็นไงโอ้โห พี่มีสูตรบอกแล้ว <laughs> ไม่ได้ฟุกนะครับพี่มีสูตรจริงๆ พี่มีสูตรอ่ะเห็นป่ะ โถโอเคเอาเจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะโอเคครับบ๊ายบายจ้า เดี๋ยวทุกคนนี่เราสามารถที่จะมาเอากุญแจฟรีตรงนี้ได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม Daily Chest นะครับผมเราสามารถที่จะกดเปิดไปเลย ปั๊บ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 เปิดสูตรนิดนึง <laughs> โอ้แล้วได้โพนิต้าโอ้โห โพนิต้าโอ้ตายแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ฝากช่วยกันคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผมว่าเราพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะแต่ก็ขอโทษแอดมินด้วยนะครับผมถ้าผมพลาดตรงไหนไปนะครับผมนะโอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าจริงๆแล้วโอเคเอาเจอกัน EP หน้าครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะโอเคบ๊ายบายจ้า